ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าฉมวก ฉมวกเขียนฉอชิงม้อมาว่อแหวนกอไก่ ร่วมกันแล้วอ่านว่าฉมวกครับ ฉมวกที่เป็นคำนามถ้าภาษาไทยกลาง เอิ้นเครื่องมือแทงปลาว่าซั่นครับเอิ้นว่าฉมวก อาจจะมีสามแฉกหรือว่าแฉกเดียวมีเงียงครับตรงปลายมันสิมีเงียงมีดาบยาวๆเอาไว้จับสัตว์ เครื่องบกเครื่องน้ำหรือว่าเอาไว้จับสัตว์น้ำก็ว่าก็เอิ้นด้วยกันนะครับถ้าเป็นจับสัตว์น้ำก็จะมีแท่งปลาแท่งปูแท่งสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำก็แท่งกบประมาณนี้นะครับเอาเป็นเครื่องมือในการหาอยู่หากินหากับข้าวกับน้ำนี่ล่ะฉมวกเอาไว้แท่งครับแท่งเพื่อที่จับสัตว์หรือว่าจับสิ่งต่างๆนี่ล่ะเอิ้นว่าฉมวกครับ ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาบอกจ่าสู่พี่น้องเฮาได้หูทราบกัน